สวัสดีครับ ผมแดน
ดิน
วันนี้เราจะไป
ญี่ปุ่น
เย้
เย้
นั่น
ไปด้วยกัน
นี่ เรามาขึ้น ตอนนี้ไม่ใช่เป็นเวลาค่ำแต่ตอนนี้เป็นเวลา
ตี 5 เย้
ตี 5
ไม่ใช่6 โมงเช้านะ
ไม่ใช่6 โมงเย็น ตอนนี้เราก็ คนเดี๋ยวเราจะไปข้างในแล้วนะ ไปข้างในกัน นะคะคนเดี๋ยวตอนนี้เราจะไปกินข้าวกันนะ ซึ่งเราเที่ยงถึง3 ทุ่ม เนี่ยเดี๋ยวเราจะไปกินข้าวกันนะคะคน ดูคนต่อคิวเยอะมากเลย เดี๋ยวจะไปกินข้าว ไม่มีอะไรเปิดเลยตอนนี้เป็นเวลา ประมาณ ตอนนี้ ตี 5จะ6 โมงอะ แต่ว่าเช้านะคะ ทำเผื่อเวลาเดี๋ยวรถติดรถตรง ผมจะไปกินเบอร์เกอร์คิง ผมได้ตังค์มาแล้ว ซื้อเบอร์เกอร์คิง ได้ไหมเนี่ย ผมไม่กินละ ตังค์ไม่พอ ไข่เผา เดี๋ยวเรากินกัน รสชาติอร่อยนะผมกินไปแล้วนี่ ไข่ดาวอะไรถือว่าอร่อย
ได้แบบนั้นอยู่ที่หนึ่ง
นะครับตอนนี้เรากินข้าวเสร็จแล้ว
ใช่
ใช่ไหม
ใช่
เรากินข้าวเสร็จแล้วโอ้กะเพราไปมากเลยเดิน
ทำไมรองเท้ามันเป็นแบบ
นั่นแหละ อีกตั้งหลายชั่วโมง นู่น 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 อีกตั้งหลายชั่วโมงนะ เดี๋ยวจะ เช็คอิน สัก8 โมง โอเคนะเจอกันเดี๋ยวเราจะไปตรงที่เรา วางกระเป๋านะ ที่วางกระเป๋าก็จะอยู่ตรง จำไม่ได้ ทุกคนครับตอนนี้เราก็นั่งรออยู่นะครับ นี่เราก็นั่งรอ ทัวร์ เอ้ย ถูกละ มันไฟบินผม บนนั้นไม่เห็นหรอ เราจะทำอะไรแบบเอ้ยตอนที่เราเช็คอินเลยนะครับทุกคน
โอเค
บาย
บาย
นี่คือมันนี้
บ๊ายบาย
จะตื่นหรือเปล่า ไปแล้ว
บ๊ายบายปิดแล้ว
ผมจะนั่งนะ ไปดิเฮ้ยลากไป โอเค โอเคทุกคนตอนนี้เราก็เช็คอินนะ รอเช็คอินนะทุกคน ก็รอแป๊บ เคาน์เตอร์เนี่ยเปิดประมาณ8 โมงนะทุกคน ตอนนี้เราก็อยู่ใน เขาเรียก gate นะครับตอนนี้กำลังไปที่ gate เราอยู่ที่ gate 15
เราเจอเครื่องบินด้วยใช่ไหม
ใช่จำไปด้วย
ใช่แต่มีเครื่องบินลำหนึ่งออกแล้วอะ
มันมีหน้าขาวมากในกล้องอ่ะ
ไปไหน
ตอนนี้เรากำลังไปที่ gate เราก็จะนั่งรอไปตอนนี้เราเข้ามาอยู่ใน gate แล้วนะครับ น้องดิมกินโคชอง ตอนนะทรงผมมัน แล้วก็
ครับตอนนี้เรากำลังจะขึ้นเครื่องแล้วใช่ไหมบางแดน
ใช่ครับ
นี่เครื่องบินนะดู แต่มันบังอ่ะ ไม่เป็นไร เดี๋ยว เราค่อย เดี๋ยวตัดฉากไปตอนขึ้นเครื่องกันเลยนะโอเคบ๊ายบายแต่เราตอนนี้เรากำลังขึ้นเครื่องแล้วโอเคบาย ถ่ายไป ตัดไปตอนขึ้นเครื่องบินเลยนะเดี๋ยวเข้าไปดูข้างในเครื่องบินแต่อยากนั่งเราต่อ บ๊ายบาย ฮัลโหล บ๊ายบาย
ทุกคนครับตอนนี้เรากำลังจะขึ้นเครื่องแล้วครับ
ใช่ขึ้นเครื่องแล้วเนี่ย
ฮะ
ขึ้นเครื่องแล้วเนี่ย
ไม่ยังไม่ถึงเลยไม่อันนี้มันสูง
ตื่นเต้นอ่ะ
ตื่นเต้นแล้ว
หัวใจเต้นแรงเลย
เรา <laughs> Sorry <laughs> นั่งดิ เราก็อุ๊ยเปิดมา ตอนนี้เราก็นั่ง อยู่นะครับ คือตอนนี้ ขอเก็บของ แล้วเข็มขัดด้วย ข้างหลังวุ่นวายมาก Help me bro ครับตอนนี้เราใกล้จะถึงแล้ว เย้ ตอนนี้เครื่องกำลังจะลงแล้วคน อย่างวุ่นอะ เครื่องกำลังจะลงแล้วไม่นาน เนี่ยกำลังลงเลยอะ ใกล้จะลงจอดคนเนี่ยลงละ โอเคแล้วเจอกันนะครับที่ญี่ปุ่นเย้ไม่ใช่ที่ญี่ปุ่นดิ ที่สนามบินเย้ครับตอนนี้เราถึงแล้ว ตอนนี้ เรากำลังจะลงเครื่องอันนี้ไป ฮะ คนครับหนาวมาก หนาวแบบเหมือนครั้งที่แล้วเลย หนาวมาก ครับข้างนอกยังหนาวอ่ะ
เป็นไง เป็นไง
โม้ไปเรื่อย คือตอนนี้ควันออกไปแล้วพอออกมาโอ้โหยังหนาว น่ะ
เนสมาใครวิ่งเข้าห้องกับมาช้า
คือแบบ หนาวสมใจแล้ว
มังแดนดูนี่
เฮ้ย ไปไหนไม่รู้แบบมันเท่ลงเลยนี่เหรออากาศแหละที่เขาบอกว่ามันเย็นเนี่ยครับ
เย็นอ่ะ แล้วดูนี่
นี่แหละทำเท่าไหร่กับความไม่ออกลงเอาดิ ไม่ใช่ ปากมันก็ เออนั่นแหละ คนครับเดี๋ยวผมจะมาชิ
ผมชิมแล้วมันเหมือนเดิมเหมือนที่ไทยเลยอะ
ม น้ำญี่ปุ่นนะครับ
น้ำเหมือนที่ไทยเลยอะ น้ำไทย น้ำเหมือนของไทยเลยอะ
ไม่มีรสชาติอะจืดเลยของไทยจะมีรสชาติทุกคนแต่เนี่ยอันนี้จะจืดเลย มันจืดมากเลยน้ำได้จากฟูจิแน่นอน
อ๋อน้ำเหมือนไทยเลยอะ
ไปเรื่อยนะครับทุกคน
น้ำแปลกๆอะเอาใหม่ลองใหม่สิ เร็ว
คือฝาเขาจะแปลกมากเลยนะคุณตรงขวดอะไอตรงที่กระดกอะเออน่ะมันจะแปลกมากเลยอะ เราต้องนั่งรอ ไปเรื่อย เราอยู่บน
รถ ตัว
เรา
รถตัว
อยู่บนรถแล้วใช่ไหม
ใช่โอ้ยหูเย็นเลยอ่ะ
โอ้ยแค่หัวเย็นเลย
เฮ้ยอันนี้มีนี่เลยเหมือนคันเดิมเลยอ่ะ นั้น
นะ
เหมือนรถคันเดิมเลยอ่ะดูดูดู
โอเคเดี๋ยวเจอที่โรงแรมนะคะ บ๊ายบาย คนครับตอนนี้เราจะกลับโรงแรมนะคะเมื่อกี้ผมไป แฟมิลี่มาร์ทไปซื้อของกินแล้วครับจริงๆจะกินราเมงแต่ราเมงไม่มีหมูไงกินไม่ได้ เดี๋ยวจะกลับไปกินกัน Let's go.
ขอเลย
กุ้งน่ากิน
ชิมชิมชิม
อร่อยไหม
เออกุ้งอร่อยมาก
อืม นี่โอ้ย
เฮ้ย นี่ค่ะ กุ้งตัวเล็กๆอ่ะ อร่อยมาก
อืม อร่อย
อืม
ต้องคนแบบนี้แบบร้อนจังครับแป๊บเดียวร้อน
แดง แดงดูนี่
อืม ปลาอร่อย
ดูนะ ดูดูดู แดง
อืม
ขอโทษติดตามให้มันได้ไม่นั่งกินดีๆลูก ไม่นั่งตรงนี้นี่
ไม่เป็นไร อร่อย อืมอร่อย อร่อย ไปกินกันนะคน บ๊ายบายเจอกันพรุ่งนี้